เดี๋ยววันนี้นะครับผมมาแนะนำให้รู้จักกับกุญแจดอกเล็กภายในรีโมทกุญแจของ เอ็ม จี แซด เอส นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ไปชมกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ วิธีนำกุญแจเล็กออกจากกุญแจรีโมทนะครับ คือหนึ่งครับ กดปุ่มที่ผมชี้นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ สลักจะปลดออกมานะครับ มันจะมีกุญแจเล็กซ่อนอยู่ข้างในนะครับ ดึงออกมาได้เลยนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ ใช้เปิดและล็อกรถในกรณีที่แบตเตอรี่กุญแจอ่อนนะครับ ผมจะเสียบกุญแจเล็กไปที่ปลอกของตัวที่ล็อกประตูนะครับ งัดไม่ต้องแรงมากนะครับ เมื่องัดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้เราดึงประตูออกมานะครับ ปลดปลอกออกมาเราจะเห็นรูที่เสียบกุญแจเล็กนะครับ หลังจากนั้นให้เสียบกุญแจเล็กลงไปเลยนะครับ เสียบเข้าไปแล้วบิดได้เลยนะครับ สามารถเปิดได้แล้วนะครับผม ครับ วิธีการปิดปลอกนะครับ คือเอาปลอกเสียบเข้าไปนะครับ และดึงสลักประตูออกมานะครับ แล้วก็ปิดประตูเข้ากับปลอกตอนนี้ปิดสนิทแล้วนะครับ สองครับ ใช้กดปุ่มชิปล็อกเพื่อปลดเกียร์ว่างในขณะจอดซ้อนคันนะครับ สามารถเสียบในรูเล็กๆนี้ได้เลยนะครับ สามครับ ใช้เปิดและปิดแอร์แบ็กผู้โดยสารด้านหน้านะครับ โดยเราสามารถเปิดที่เกะได้เลยนะครับ และจะมีช่องสำหรับเปิดและปิดแอร์แบ็กนะครับ ให้เราบิดขึ้นมานะครับ ไปที่ปุ่ม off นะครับ เพื่อทำการปิดแอร์แบ็กครับ กรณีปกตินะครับ รถจะทำการเปิดแอร์แบ็กให้อยู่แล้วนะครับผม เป็นไงบ้างครับสำหรับข้อมูลที่ผมนำมาเสนอในวันนี้นะครับ หวังว่าคุณลูกค้าจะเข้าใจในกุญแจดอกเล็กภายในกุญแจรีโมทนะครับ ว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้าง และหวังว่าลูกค้าจะชอบคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจของผมด้วยนะครับผมยังไงขอบคุณมากนะครับ